ขอเรียกร้องให้เครือ CP และบริษัท CPF เคารพกฎหมายและหลักเกณฑ์ความปลอดภัยทางชีวภาพอย่างเคร่งครัด ในการนำเข้าสิ่งมีชีวิตที่เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่น alien species ในฐานะบริษัทมหาชน ควรแบ่งผลกำไรเหล่านั้นคืนสู่สังคมเพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำหรือกรณีอื่นๆ 3 ในฐานะบริษัทที่มีบทบาททางเศรษฐกิจและการเมือง ทั้งในระดับประเทศและในนานาชาติควรเปลี่ยนการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมต่อข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่อบริษัทในเชิงบวก
ในสถานการณ์ขณะนี้ฮะในจังหวัดจันทบุรีบริเวณพื้นที่อ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่หนักมากนะครับเพราะมันมีบ่อเลี้ยงในโครงการพระราชดำริเนี่ย104 บ่อใน104 บ่อเนี่ยพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้ง ผลปรากฏว่าเราจับกุ้งไม่ได้เลยเจอแต่ปลาหมอคางดำมันกลายเป็นแหล่งพักอาศัยนะครับของปลาหมอคางดำที่อยู่ในบ่อเลี้ยง พอเสร็จเรียบร้อยโตก็จะออกมาสู่อ่าวคุ้งกระเบน มากินสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยตอนนี้ทำลายสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วปริมาณเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างต่อเนื่องเพราะเราไม่มีกระบวนการวิธีการจัดการเลย
ขอเรียกร้องให้เครือ CP และบริษัท CPF เคารพกฎหมายและหลักเกณฑ์ความปลอดภัยทางชีวภาพอย่างเคร่งครัด ในการนำเข้าสิ่งมีชีวิตที่เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่น alien species ในฐานะบริษัทมหาชน ควรแบ่งผลกำไรเหล่านั้นคืนสู่สังคมเพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำหรือกรณีอื่นๆ 3 ในฐานะบริษัทที่มีบทบาททางเศรษฐกิจและการเมือง ทั้งในระดับประเทศและในนานาชาติควรเปลี่ยนการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมต่อข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่อบริษัทในเชิงบวก
ในสถานการณ์ขณะนี้ฮะในจังหวัดจันทบุรีบริเวณพื้นที่อ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่หนักมากนะครับเพราะมันมีบ่อเลี้ยงในโครงการพระราชดำริเนี่ย104 บ่อใน104 บ่อเนี่ยพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้ง ผลปรากฏว่าเราจับกุ้งไม่ได้เลยเจอแต่ปลาหมอคางดำมันกลายเป็นแหล่งพักอาศัยนะครับของปลาหมอคางดำที่อยู่ในบ่อเลี้ยง พอเสร็จเรียบร้อยโตก็จะออกมาสู่อ่าวคุ้งกระเบน มากินสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยตอนนี้ทำลายสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วปริมาณเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างต่อเนื่องเพราะเราไม่มีกระบวนการวิธีการจัดการเลย
ขอเรียกร้องให้เครือ CP และบริษัท CPF เคารพกฎหมายและหลักเกณฑ์ความปลอดภัยทางชีวภาพอย่างเคร่งครัด ในการนำเข้าสิ่งมีชีวิตที่เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่น alien species ในฐานะบริษัทมหาชน ควรแบ่งผลกำไรเหล่านั้นคืนสู่สังคมเพื่อแก้ไขปัญหา